เอาละครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับตัวละครใหม่อย่างอลิสแล้วก็ตัวของโซดากัน ก็เป็นความรู้สึกหลังเล่นของผมนะครับผมที่โอเควันนี้เราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดของ skill ที่ได้ทดลองใช้ด้วยแล้วกัน เพราะว่า มันมีบางอย่างนะครับที่ การเขียนของเขาอะกับการใช้งานจริงๆอะ มันไม่เหมือนกันนั่นเองนะฮะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มที่ตัวละครของโซดาก่อนเลยนะตัวของโซดานะครับตามความรู้สึกของผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ปั้นตัวละครที่เป็นปืนลูกซองสักเท่าไหร่ ที่เอาไว้ทำเป็น damage หลักนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะเอาปืนลูกซองเนี่ย ไปปั้น skill ที่แบบ เพิ่ม attack ซึ่งแน่นอนว่าตัวของโซดาเองเนี่ยก็เล่นได้2สายแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็คือสามารถที่จะปั้นเพื่อให้มาเป็น damage หลักเลยก็ได้ หรืออยากจะปั้นเอาไว้ช่วย buff ทีมก็ได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่า skill ของตัวโซดานะตอนนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้2สายแบบนั้นจริงๆนะถึงเธอจะเปลี่ยนจากตัว heal มาเป็นตัว Attack ก็ตามนะครับแต่ก็ยังสามารถช่วย buff ทีมได้ด้วยเหมือนกัน โอเคทีนี้มาดูที่ skill 1กันก่อน skill 1นะครับผมเริ่มต้นมาเนี่ยเข้าสู่การต่อสู้เนี่ยตัวของโซดาเนี่ยจะได้รับ stack เหรียญทองคำทันที50 stack ซึ่งไอ้ stack อันเนี้ยมันก็จะเอาไว้ใช้งานร่วมกับ skill ต่างๆของตัวของโซดาด้วยนั่นเองนะคะอย่าง skill 1เองเนี่ยเมื่อโซดาโจมตีปกติในระยะเวลา burst ไอในระยะเวลา burst เนี่ยก็คือตั้งแต่1เลยนะครับผมก็คือตั้งแต่ตัวละคร1ใช้ burst เนี่ยก็คือนับแล้วนะฮะนั่นก็คือแสดงว่าเราจะได้รับ buff ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนั่นเองนะฮะเวลาเราโจมตีครบ3ครั้งแล้วเนี่ยซึ่ง buff ที่ได้เนี่ย buff แรกก็คือจะเพิ่ม critical damage ให้กับตัวของโซดาเองนะครับ 1.3% ซึ่งมันสะสมได้ทั้งหมดเนี่ย50 stack ก็หมายความว่าตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ยเราจะได้รับ buff เนี้ยเต็มๆไปเลยตั้งแต่เริ่มเกมนะฮะ และนอกจาก buff critical damage แล้วเนี่ย เรายังจะได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับผมคือเราจะได้รับ buff ในการสร้าง damage เพิ่มขึ้นมาอีก 10% ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมลองดูแล้วนะครับ ที่เขาเขียนว่าส่งผลกับตัวเองและเพื่อนๆในทีมที่มี Attack สูงสุด 1 ตัว และมีวงเล็บด้วยนะครับว่าไม่ส่งผลกับผู้ร่ายอันนี้เนี่ยแหละครับผม จริงๆแล้วมันส่งผล ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าจะเขาเขียนวงเล็บว่าไม่ส่งผลกับตัวผู้ร่ายทำไมเพราะว่าผมเปิดดูแล้วเนี่ย ไอคลิปที่ผมทดลองให้ดูเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่อยู่ในห้องทดลองนะฮะแล้วก็กด status ของทุกตัวให้อยู่ที่เลเวล200ซึ่ง status ที่เลเวล200 Attack ตัวของโซดาเยอะกว่าตัวของหมวกแดงของผมอีกนะครับผม Attack เยอะกว่ามันเลยทำให้ buff ของตัวโซดาได้รับ buff นี้เว้ย ทั้งที่เขาเขียนว่าตัวผู้ร่ายไม่ได้ แต่เขาก็เคยดันขัดกันว่า จริงๆเขาเขียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าส่งผลกับตัวละคร คือส่งผลกับตัวเราด้วย คือเราอ่ะถูกรวมอยู่ในกลุ่มเพื่อนด้วย อยู่ที่ว่าใครจะ attack มากกว่ากัน แต่เขาดันไปวงเล็บว่าไม่ส่งผลกับผู้ร่าย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่า ใส่มาเพิ่มเติมผิดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันส่งผลนะครับ ก็คือ ถ้าเรา attack เยอะกว่า เราได้นะครับผมเราได้ buff damage อันนี้มาด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ สรุปก็คือเราได้นะครับ อันนี้ลองแล้ว ลองกับตัวแล้วนะครับ เปิดดูหลายรอบมากๆว่าตกลงใครได้ไม่ได้อะไรกันแน่ สรุปแล้วเราได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูที่ skill 2 กันต่อนะครับผม skill 2เนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างในการอย่างแรกคือ buff เพิ่มระยะเวลาในการ burst ใน burst ที่ 3 หรือ full burst นั่นเอง อีกอันนึงก็คือจะเป็น damage เสริมนะฮะทำ damage เสริมเพิ่มเติมเข้าไป เหมือนอารมณ์ก็เหมือนตัวลูกซองอีเวนต์ต่างๆ เหมือน mage Privacy อะไรพวกนี้ก็ที่ยิงยิงไปครบปุ๊บก็จะมี damage เสริมขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ทีนี้การ buff ของ skill 2นะฮะที่มันเพิ่มระยะเวลาในการ burst เนี่ยก็จะอยู่ที่จำนวนเหรียญ หรือ stack ของตัวของโซดาด้วย ถ้ามี stack ติดตัวอยู่ 10 stack ขึ้นไปเนี่ยระยะเวลาในการ burst เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 2 วินาที แต่ถ้ามี 20หรือถ้ามี 20 stack ขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่ม 3 วินาที ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือเปล่า หรือมันออกแบบมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็คือเราจะได้รับ buff ซ้อนกันทันทีนะฮะ ซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ย burst ผมเนี่ยมันมีเหรียญเนี่ยเกิน 30 มันก็เลยบวกไป 5 วินาที ซึ่งตอนที่ผมเปิดดู skill ตอน burst นะฮะผมมันมี buff ให้มาทั้ง 2 อันเลยก็คือเพิ่มทั้ง 2 วิและก็ 3 วิเลย แล้วก็ burst ที่เราเปิดเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 15 วินะฮะ นั่นก็คือมันทับซ้อนกันได้นั่นเอง ส่วน damage ที่เป็น damage เสริมเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่า มันมองไม่เห็นจริงๆนะครับผมพยายามจะมองแล้วมองอีกก็มองไม่เห็นจริง ๆ ว่ามันขึ้นมาช่วงไหนนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะ เสริมเข้ามาจากเป้าเล็งที่เราเล็งไป แต่ทีเนี้ยปืนลูกซองอ่ะ มันเล็งไปตรงไหนเนี่ย มันก็ยิงไปตรงนั้นหลาย ๆ นัดถูกไหมครับผม เวลามันเด้งขึ้นมามันก็เด้งซ้อนกันมานะ มันก็มองไม่เห็นนะครับ เอาเป็นว่ามันเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกนัดหนึ่งให้กับเราอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาถึง skill burst กันบ้าง skill burst เนี่ยแหละครับผมจะเป็นตัวที่ทำให้ stack ของเราเนี่ยหายไปนะฮะเพราะว่าเมื่อเราเปิด burst มันจะทำให้ stack ที่เรามีอยู่หายไปทั้งหมดเนี่ย 17 stack ด้วยกัน skill จะทำงานอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ซึ่งผลอย่างแรกเนี่ยก็คือจะโจมตีศัตรูทั้งหมดโดยที่ damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ 128.7% ของ Attack ส่วนผลอย่างที่ 2 เลยก็คือ ถ้าตัวเรามี stack เหลือมากกว่า 20 stack เนี่ย เราเองจะได้รับ buff ความแม่นยำ 38.91%เป็นเวลา 15 วินาที และผลอย่างที่ 3 นะครับผมเมื่อ stack เราเหลือมากกว่า 30 stack ขึ้นไป เราจะได้รับ buff Attack เพิ่มขึ้น 65.25%เป็นเวลา 15 วินาที และก็ไอ้ buff Attack ตรงนี้นะครับผมเป็นการคูณ Attack ไปเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการเอา Attack มาคูณเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยไปบวกอีกที ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือคูณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ไปเลยนะครับ อารมณ์เหมือนตัวของลิเตอร์บวกเหมือนลิเตอร์เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ stack อันนี้ทับได้เหมือนกับไอ้ stack วินาทีเพิ่ม burst วินาทีเลยก็คือ ถ้าเรามี stack เหลือมากกว่า 30 ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะได้รับทั้ง buff ความแม่นยำแล้วก็ได้รับ buff attack พร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราเสีย stack ไปแล้วหลายๆ คนอาจคิดว่าอ้าวแล้วมันเก็บ stack ยังไง stack นะครับจะถูกเก็บก็ต่อเมื่อเราอยู่ในสถานะ full burst หรือ burst ขั้นสุดท้ายนั่นแหละฮะ เมื่อโซดายิงครบ 3 นัด เราจะได้มา1 stack นั่นเองนะครับผมซึ่งผมลองยิงแล้วเนี่ยต่อรอบเนี่ยมันจะได้ประมาณ 4-5 stack ประมาณนี้นะฮะเสีย 17 แต่เก็บได้ 4 อะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียทุก turn ถูกไหมเรามีการสลับ burst เพราะงั้นเนี่ย เราจะเอา stack กลับมาได้ประมาณสัก 8 หรือ 10 stack ในต่อการเปิดกลับมาเปิด burst อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหรือก็คือเราจะเสีย 7 stack ในทุกๆ ครั้งที่เราเปิด burst นั่นแหละ เพราะเราจะเก็บได้ประมาณ 10 stack นะฮะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของโซดาเนี่ยก็จะเก่งมากๆในช่วงแรกๆนะฮะเพราะว่า stack มันเต็ม stack เต็ม เราก็จะได้ buff เต็ม แต่พอหลังๆไปอาจจะผ่านไป2 burst 3 burst อย่างเงี้ยก็จะถูกตัดลงมาเรื่อยๆ buff ที่เราได้รับก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของโซดาเนี่ยผมว่ามันก็จะเหมาะกับการใช้ burst แบบ 2-3 รอบแรกอะไรประมาณนั้นนะครับผมแบบเกมไม่ยืดเยื้อ damage จะแรง damage จะเต็มมาก แต่ถ้า stack เราลดลงไปเหลือต่ำกว่า 20 แล้วเนี่ย buff ที่เราได้รับมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่เราเล่นกันไม่ครบ 3 burst หรอกเต็มที่เลยประมาณ2 burst 3 burst ถ้าอยู่นานขนาดนั้น ถ้าศัตรูไม่ตายเราก็ตายนะฮะถ้ามัน3 burst มันนานเกินไป ไม่งั้นก็เวลาก็หมดก่อนนะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะสำหรับตัวของโซดาเนี่ย ตัวของโซดานะครับผมแนะนำเลยว่าถ้าใครจะเล่นเป็นตัว damage หลักเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องหาตัวละครที่ buff critical rate เยอะๆ เพราะว่าตัวของโซดาเนี่ยไม่มีอะไรที่มัน buff critical rate เลย buff แต่ critical damage อย่างเดียว เพราะงั้นถ้าเราจะทำชุดเนี่ย เราอาจจะต้องสุ่มให้ได้ critical rate เยอะๆนะครับ ถ้าใครจะเล่นนะ ชุด overload เนี่ยคุณต้องแบบ สุ่มให้ได้ critical rate อะ critical rate ต้องมาก่อนแหละ ถ้าไม่งั้นเนี่ยตัวน้องเนี่ยจะคิไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ถึงจะคิแรงแค่ไหน แต่ถ้าไม่คิมันก็เท่านั้นถูกไหมฮะ เพราะงั้นเนี่ยก็ชุดก็ต้องทำ critical rate เยอะๆ หรือหาเพื่อนในทีมที่ ทำให้ทีมเนี่ยบวก critical rate สูงๆ อะไรประมาณนี้มาใส่นะครับผมสำหรับในทีมนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวของอลิสกันบ้างนะครับผมตัวอลิสเนี่ยยิ่งง่ายเลยนะครับผมอลิสนี่ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากเลยสาย support อย่างอลิสเนี่ย ง่ายโคตรง่ายมาก เรารู้กันอยู่แล้วว่าสำหรับตัวของ สาย support เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมวางไว้เฉยๆ เดี๋ยวเธอทำงานของเธอเองนะฮะแต่ทีเนี้ยจุดเด่นของอลิสเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก่อนอื่นเลยนะฮะอาวุธของอลิสเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับอลิสเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นใช้ไรเฟิลใช่ไหมฮะตัวนี้ก็จะเป็นใช้ปืนกล ตัวนี้ของอลิสเนี่ยก็จะใช้เป็นปืนกลมือนะครับผมก็จะเป็นปืนกลแบบปืนกลเล็กๆ อะไรแบบนี้ไม่ใช่ AR นะครับมันเป็น SMG นั่นก็จะเป็นปืนกลเล็กๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะยิงเร็ว reload เร็วอะไรประมาณนี้นะฮะบรรจุ กระสุนที่บรรจุได้เนี่ยก็อยู่ที่ 120 นัด บรรจุกระสุนได้เยอะ ทีนี้อลิสเนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นสาย support แล้วเนี่ย ผมว่าเป็นตัวสาย support ที่สำหรับใครที่อยากได้ heal ทั้งทีมอ่ะดีเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู skill ของอลิสกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวของอลิสเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครต้องการตัว heal มีตัวอลิสไว้เนี่ยจะดีสำหรับทีมไหนใครก็แล้วแต่ที่ยังขาดตัว heal อยู่ที่กำลังมองหา burst หนึ่งที่เป็นตัว heal ตัวของอลิสเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เน้นว่าเป็นตัว heal เลยนะครับ เพราะว่าตัวของอลิสเนี่ย เป็นตัวละครที่เน้น heal จัดๆเลยทีเดียว เริ่มต้นมาที่ skill 1เนี่ยก็ heal แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวของอลิสเนี่ยจะ heal ทุกๆการยิงครบ 60 นัดนะฮะเมื่อยิงออกไปครบ 60 นัดเนี่ยจะมีการ heal อารมณ์คล้ายๆกับนากะนะครับผมที่ยิงครบ 5 นัดและ heal สุ่ม heal อะไรประมาณนี้แต่ตัวของอลิสไม่ได้สุ่มนะครับ ตัวของอลิสเนี่ยจะ heal ทุกคนในทีมเลย ไม่ว่าคุณจะเลือดมากเลือดน้อย เลือดจะยุบหรือยังไม่ยุบ ทุกๆ 60 นัดที่ถูกยิงออกไปจะมี heal ทันทีนะฮะแล้วก็ความแรงในการ heal เนี่ยจะ heal เท่ากับ 7% ของ max เลือดก็คือถ้ายิ่งเลือดเยอะก็ heal เยอะนั่นแหละนะครับเป็นพื้นฐานทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็นอกจากได้ heal แล้วเนี่ย ตัวของอลิสยัง buff ทำให้เพื่อนของเราทุกคนในทีมเนี่ยได้รับ buff โจมตีไอจุดสีแดงๆที่เวลาเราสู้กับบอสเราก็จะเห็นนะฮะไอจุดแดงๆต่างๆเนี่ย ทำให้ยิงตรงนั้นน่ะแรงขึ้นอีก 2% และก็สะสมได้ทั้งหมดเนี่ย5 stack แล้วก็จะคงอยู่ 5 วินาทีด้วยกัน แค่นั้นยังไม่พอนะครับผมเมื่ออลิสยิงครบ 90 นัด มันจะทำให้ เพื่อนของเราที่เป็นธาตุน้ำอ่ะได้รับ stack เพิ่มขึ้นอีก1นะครับก็คือครบ90 ครั้งก็จะได้เพิ่ม1ซึ่งอันนี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเวลา stack เต็ม 5 แล้วมันจะขึ้นเป็น 6 ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันจะเป็นการเพิ่ม stack ได้เร็วขึ้นอย่างเช่นตัวของเลโอน่าเนี่ยผมได้ทดลองว่าเอ้ยยิงไปดูซิ ยิงไปดูว่า พอยิงแล้วก็หยุดยิง ซึ่งมันจะมีระยะเวลาใช่ไหมครับเวลาเลโอน่ายิงแล้วหยุดยิงเนี่ยถ้าไม่ยิงต่อเนี่ย stack จะไม่เพิ่ม แต่ว่าตอนที่ผมหยุดยิงอ่ะตัวของอลิสเนี่ยมันยิงครบ90 นัดพอดี stack ก็เด้งขึ้นมาจาก1เป็น2ทั้งที่ตัวของเลโอน่าไม่ได้ยิงเลย การทำงานมันคือแบบนี้นะครับผมก็คือมันสามารถที่จะทำให้ stack ของทีมเราที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยมันเพิ่มได้เร็วขึ้นนะฮะนอกจากก็คือแทนที่เราจะสะสมคนเดียวอ่ะตัวอลิสอ่ะจะเป็นคนสะสม stack ให้เมื่อยิงครบ90 นัดมันก็จะทำให้ stack ของตัวละครธาตุน้ำของเราอ่ะมันเพิ่มได้เร็วขึ้นนะครับอันเนี้ยถ้าลีโอน่ายังไม่ได้ยิงคือยังไม่มี stack เลยเนี่ยต่อให้อลิสยิงครบ90 นัดมันก็ไม่ได้เพิ่ม stack ให้นะครับก็คืออย่างน้อยเราต้องมีฐานที่เป็น stack ไว้ก่อนแล้วคืออย่างมี1อย่างเงี้ยและเราแบบหยุดยิงและตัวอลิสมันยิงครบ90พอดีมันก็จะขึ้นบึ้งขึ้นมาเป็น2ให้อะไรประมาณนี้มันไม่ได้เริ่มจากการที่มันไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะมันต้องมีก่อนก็คืออย่างน้อยต้องมี1 stack ก่อนมันถึงจะเพิ่ม stack ได้เร็วขึ้นนะฮะอันนี้ก็เอาไว้สนับสนุนตัวละครที่อย่างแบบต้องสะสม stack เยอะๆแล้วเป็นธาตุน้ำตัวเลมอย่างเงี้ยที่ต้องสะสม stack แบบ 50-60 อะไรอย่างเงี้ยก็เอาอลิสไปช่วยเก็บ stack เพิ่มได้นะฮะ ก็อันเนี้ยสำหรับใครที่มีตัวละครที่เป็นธาตุน้ำที่ต้องเก็บ stack เยอะๆเนี่ยก็มีอลิสมันก็จะช่วยเก็บ stack ตรงนี้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูที่ skill 2นะครับผม skill 2ของอลิสเนี่ยเวลาเราจบ burst ไปแล้วเนี่ยตัว buff ของ skill 2ของอลิสเนี่ยจะทำงานโดยที่มันจะทำให้การสะสมเกจของ burst ของเกจ skill burst เนี่ยเร็วขึ้นนะครับโดยที่จะเพิ่มขึ้น 10% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากกับอันนี้แล้วก็ผลอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเข้าสู่ burst เนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยเพิ่มความจุกระสุนเพิ่มขึ้น 40% แล้วก็ reload เร็วขึ้นอีก 40% ด้วยนะครับผมสำหรับ buff ของ skill 2ส่วน skill burst ของอลิสเนี่ยระยะเวลา cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 40 วินาทีซึ่งความพิเศษของ skill 1ของอลิสเนี่ยก็จะมีความพิเศษเหมือนตัวละครของเทียนะครับ ก็คือเมื่อเข้าสู่ burst มันจะทำให้กลับมาสู่สถานะ burst 1อีกรอบหนึ่งนะครับหรือก็คือถ้าคุณจะมีอลิสอยู่ในทีมเนี่ยคุณก็ต้องมี burst 1อีก1ตัวเพื่อที่ว่ามันจะได้นำพาไปสู่ burst 2ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ามีแค่อลิสคนเดียวเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ burst 1นะครับมันจะไม่ burst มันจะไม่ไป burst ต่อไปเพราะว่ามันจะวนมา burst 1 burst 1ตลอดเวลานะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะเอาอลิสมาอยู่ในทีมเพื่อเอามาใช้ burst ด้วยเนี่ยก็ต้องมี burst 1อีก1ตัวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า บังคับว่าต้องเป็น burst หนึ่งที่ cooldown 20 วิ เพราะว่าตัวละครของอลิสเองเนี่ยมัน cooldown burst เนี่ย 40 วินาที ไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณมี burst หนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เป็น 40 วินาที คุณก็รอไปเถอะนะครับกว่าคุณจะได้เปิด burst ได้อีกรอบ มันก็จะระยะเวลา cooldown ค่อนข้างนานนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันมีการบังคับไกลๆนะครับสำหรับการเล่นตัวละครอลิสเนี่ยว่าหนึ่งเลยถ้าคุณจะเอาอลิสมาเปิด burst คุณต้องมี burst หนึ่งที่เป็น cooldown 20 วิ 1 ตัว อันนี้คือบังคับเลยนะครับ ไม่งั้นคุณไป burst ต่อไม่ได้แน่ๆ ผมก็ต้องเรียกว่านี้จะเป็นข้อดีหรือข้อเสียดีก็ไม่รู้ล่ะ ก็ลองไปลองเล่นดูกันแล้วกันนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยมันก็จัดทีมค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะฮะที่ว่ามันบังคับเหมือนกับว่าคุณแบบเอาอลิสมา heal เอาลิเตอร์มา buff attack อ่ะคุณก็ต้องเหมือนแบบเอาลิเตอร์มาวางไว้เพราะว่าลิเตอร์มัน cooldown 20 วิใช่ไหมล่ะเพราะงั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบทีมนั้นของคุณเนี่ยมันมี damage เยอะๆอยู่แล้วแต่มันขาดแอดเอมันขาดแบบตัว heal อย่างเดียวเนี่ยคุณก็อาจจะเอาตัวของอลิสไปวางไว้ก็ได้นะครับ ซึ่ง skill burst ของอลิสเนี่ยจะฟื้นฟูเลือด 27%ของ max เลือด ของอลิสเองนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้า skill 1ของอลิส stack ครบ 5 มันจะทำให้การ heal นั้นน่ะแรงขึ้นอีก 150%เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับผมก็สำหรับอลิสเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำหรับทีมไหนใครเพื่อนๆคนไหนที่มี Attack ค่อนข้างสูงมี Attack เยอะอยู่แล้วแต่ไม่มีตัว heal อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปผ่านด่านแล้วไม่มีตัว heal โดนโจมตีแบบตายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อลิสเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะครับเพราะว่าตัวอลิสเองเนี่ยมัน heal ทั้งทีม heal ทุกครั้งที่ยิงครบ 60 นัดซึ่งก็ไม่นานนะครับผม ก็ไม่ถึง 5 วิอ่ะนะยิง60 นัดเนี่ยสักประมาณ 1-2 วิเองหรือก็คือประมาณ 1-2 วิอ่ะมันจะมีการ heal 1ครั้งทั้งทีมอยู่แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องสุ่มเลยเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราไปโดน damage หลายๆตัวพร้อมกันเนี่ยตัวอลิสเนี่ยมันก็ ผมว่าช่วย heal ได้ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวอลิสเองแล้วก็แน่นอนว่าสำหรับการทำของของอลิสเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับผมก็มีชุดอะไรก็ใส่ก็บวกเข้าไปให้มันได้เลือดเยอะๆก็แค่นั้นนะครับสำหรับตัวของอลิสเองเพราะว่า ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับผมไม่ได้ใช้แค่ตัวเลือดอย่างเดียวที่แบบยิ่งเลือดเยอะยิ่งฮิวแรงเพราะงั้นแล้วเนี่ย ก็ทำเลือดเยอะๆครับ ก็สำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเอาตามสมรรถภาพการใช้งานจริงๆเลยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับผมสามารถหยิบเอามาใช้งานได้เรื่อยๆนั่นแหละครับผมถ้าไม่พูดถึงความน่ารักของตัวละครนะครับผมก็แน่นอนว่าเราก็เห็นความน่ารักเราก็อยากจะเก็บมาไว้ในสต็อกอยู่แล้วแต่ถามเรื่องความเก่งเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะครับอย่างที่บอกว่า ถ้าเปรียบเทียบ damage สดๆในเลเวล200เนี่ยอย่างตัวของโซดาเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองหมวกแดงสักเท่าไหร่เลยนะครับทำ damage ได้ดีมากทำ damage ได้เยอะมากนะครับส่วนตัวของอลิสเองเนี่ยก็ หาไม่ได้แล้วนะฮะสำหรับตัวละครที่ฮิวทั้งทีม เพราะว่าส่วนใหญ่เลยอย่างนากะเองแน่นอนว่าเราเอานากะมาใส่เราก็ไม่ได้หวังฮิวอย่างเดียวหรอก เราหวังว่าจะได้กับการโจมตีแกนที่มันแรงขึ้นถูกไหมฮะ มันก็เลยทำให้การฮิวของตัวของนากะเองอ่ะ มันสุ่มตัวละครทีละ2ตัว2ตัวใช่ไหมฮะ เลือดตัวไหนน้อยก็เพิ่มตัวนั้น แต่สำหรับตัวของอลิสเองมันไม่ใช่ มันสามารถเพิ่มแบบพร้อมกันได้เลย ในทีเดียวนะครับ มันเป็นตัวละครฮิวที่ไม่ได้ใช้ burst heal อ่ะ เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ burst heal ตัวแรกที่ ฮิวให้ทั้งทีม เอ้ยถามว่าบอกว่าตัวแรกไม่ได้ดิ เพราะว่าอย่างตัวของบองเองมันก็ทั้งทีมเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นค่อยๆเด้งขึ้นใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบ ยิงครบและฮิวยิงครบและฮิวอะไรประมาณนั้น ก็อาจจะเป็นตัวที่2มั้งถ้าอย่างนั้น <laughs> นอกจากบองก็น่าจะเป็นตัวอลิสเนี่ยตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวละครนะครับผมที่มีฮิวทั้งกลุ่ม หลังจากที่ไม่ได้เข้าไม่ได้ใช้ burst แล้วกันนะ ไม่ได้ใช้ burst และมีฮิวทั้งกลุ่มเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่2นะฮะสำหรับตัวของอลิสโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง CA Story ก็ขอฝากช่อง CA Story เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ